สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับ BTSGIF เผยโควิด สิบเก้า กระทบจำนวนผู้โดยสารไตรมาสที่ สี่ ปี หกสองถึงหกสาม คือเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม หกสาม วูบ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัด ในฐานะบริษัทจัดการกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน ระบบขนส่งมวลชนทางราง บี ที เอส Growth หรือ BTSGIF รายงานผลกระทบจากสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ว่าจำนวนผู้โดยสารสำหรับไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสาม คือเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไตรมาสที่ สี่ ปี หกสอง นี้อยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่ ล้านเที่ยว ลดลง สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยจำนวนผู้โดยสารลดลงมากที่สุดในเดือนมีนาคม โดยลดลง สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ทางรัฐบาลได้มีการประกาศข้อกำหนด นอกตามความไตรมาสที่ เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สอง ลงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่ หนึ่ง ห้ามบุคคลใดทั่วราชอาณาจักรออกนอกเคหสถาน ระหว่างเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นดังนั้นบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้บริหารระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส ของกองทุน จึงปรับเวลาให้บริการรถไฟฟ้า บี ที เอส จากเวลา หกโมงถึงเที่ยงคืน เป็นเวลา หกโมงถึง สามทุ่มครึ่ง ตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป มาต่อกันที่บลจ.เอเบอร์ดีน สแตนดาร์ด ประเทศไทย เฉือนหุ้น LPN ออก ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือถือ สี่จุดเก้าสองสองห้าเปอร์เซ็นต์ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.รายงานการจำหน่ายหุ้นของบริษัท LPN Development จำกัดมหาชนหรือ LPN โดยบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน Aberdeen Standard ประเทศไทยจำกัด ซึ่งเป็นการจำหน่ายเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนหลักทรัพย์ที่จำหน่ายคิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการ ขณะที่จำนวนหลักทรัพย์ภายหลังการได้มาคิดเป็น สี่จุดเก้าสองสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการและ UREKA กำหนดราคาเสนอขายหุ้นเพิ่มทุน อาร์ โอ ที่ราคา ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาทต่อหุ้น จองซื้อ ยี่สิบหก พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน หกสาม เคาะราคาใช้สิทธิ์ UREKA วอร์เรนต์ สอง ที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้น นายฤทธิพัฒน์ ใคร่ควร กรรมการบริษัท UREKA ดีไซน์จำกัดมหาชน UREKA เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทในการประชุมครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันพุธที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม มีมติอนุมัติกำหนดราคาเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุน ออกใหม่เพื่อจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นเดิม ตามสัดส่วนการถือหุ้นหรือ Right Offering คิดเป็นมูลค่า ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาทต่อหุ้น โดยใช้ราคาตลาดช่วงวันที่ สามถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นราคาถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักย้อนหลัง เจ็ด วันทำการ และให้ส่วนลดร้อยละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาถัวเฉลี่ยดังกล่าว โดยกำหนดวันจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนตามสัดส่วนหรือ Right Offering อยู่ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมทั้งมีมติอนุมัติกำหนดราคาการใช้สิทธิของใบสำคัญแสดงสิทธิ ที่จะซื้อหุ้นสามัญของบริษัท UREKA ดีไซน์จำกัดมหาชนครั้งที่สอง หรือ UREKA Warrant สอง โดยกำหนดราคาการใช้สิทธิของใบสำคัญแสดงสิทธิเท่ากับมูลค่า หนึ่ง บาทต่อหุ้น มูลค่าที่ตราไว้ ศูนย์จุดสองห้า บาทต่อหุ้นโดยวันที่ออกใบสำคัญแสดงสิทธิจะประกาศให้ทราบในภายหลังต่อไป และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ